อย่าเพิ่งซื้อเครื่องทำน้ำแข็งถ้าคุณยังไม่รู้เรื่องเหล่านี้ หลายๆร้านที่ขายเครื่องทำน้ำแข็งผ่านช่องทางออนไลน์ มักที่จะไม่มีศูนย์ซ่อมศูนย์บริการ และเวลาเครื่องเสียมักที่จะปัดความรับผิดชอบให้ลูกค้า บางร้านเนี่ยก็บอกว่าประกัน หนึ่ง ปี สอง ปี แต่เข้าจริงก็เคลมยากมากๆเลยนะน้องและที่สำคัญเนี่ยถ้าหมดประกันไปแล้วไม่รู้จะดูแลต่อยังไง ดูวุ่นวายนะครับ และสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาเครื่องทำน้ำแข็งเครื่องชงกาแฟ ที่มีทั้งศูนย์ซ่อมและศูนย์บริการ ไม่ต้องปวดหัวกับการบริการหลังการขาย ใช่ครับ คุณมาถูกที่แล้ว เพราะ ULKA เรามีเครื่องทำน้ำแข็งเครื่องชงกาแฟสต็อกพร้อมส่งในราคาที่สบายกระเป๋า เพื่อให้ลูกค้าใช้งานได้อย่างสบายใจ ก่อนส่งสินค้าเรายังมีการส่ง เอส เอ็ม เอส หาลูกค้าเป็นวิดีโอการแพ็คเพื่อให้ลูกค้ามั่นใจว่าเครื่องใช้งานได้ และที่สำคัญยังสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อดูการ test สินค้าได้อีกด้วย หลังจากนี้คุณก็ไม่ต้องกังวลเรื่องบริการหลังการขายแล้วนะครับ เพราะเราไม่ทิ้งลูกค้าดูแลตลอดชีวิต และผมอยากจะบอกเลยนะครับว่า